สวัสดีค่ะ วันนี้แก้วจะพาไปเที่ยวศาลเจ้าปู่หลุบ ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูผาม่าน ถนนสายรอยต่ออำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น อำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย ศาลเจ้าปู่หลุบเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านทั้งสองจังหวัด และคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมา มักจะบีบแตรเพื่อสักการะ จอดรถแวะกราบไหว้ขอพรเจ้าปู่หลุบเป็นประจำ โดยชาวบ้านเชื่อว่าหากขับรถผ่าน บีบแตรเป็นการแสดงความเคารพศาลหลวงปู่หลุบ เราจึงได้ยินเสียงแตรรถตลอดเวลา ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านทำให้มีผู้มากราบขอพรอยู่เป็นประจำไม่ขาดสาย หากใครผ่านไปผ่านมา แวะมากราบขอพรศาลหลวงปู่หลุบกันนะคะ